สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เมื่อนี้มาอยู่มุมใหม่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งปักนาวอีกต้นหนึ่งค่ะ คนละต้นนะคะพี่น้องค่ะ ต้นที่ไทยเป็นประจำนะคือ อยู่ฝั่งทางนี้ค่ะออกมา นี่คือต้นนี้ที่ไทย ทุกรอบคือต้นนี้ต้นใหญ่ เมื่อนี้ฮะมาอีกมุมหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งมุมในข้างใน นี่กระถางต้นหอม อันนี้ก็เพิ่ง แยกออกมาปลูกอีกกระถางหนึ่งอันนี้เป็นผักกาด กวางตุ้งนะคะพี่น้องค่ะกำลังงาม ก็มีต้นหอมอีกต้นหนึ่งอันนี้เป็นกวางตุ้งที่แยกออกมายังบ่ได้โต อันนี้เป็นกระถางสะระแหน่ แล้วก็หอมปี อันนี้เป็นพริก กะเหรี่ยงค่ะพี่น้องค่ะ กะเหรี่ยงขี้หนู ดกอยู่เด้ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นบักฮุงบักฮุง พันธุ์อ่า แก้วกลางโดงค่ะพี่น้องค่ะหน่วยยาวๆแล้วก็มีบักนาวอีกต้นหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะนี่บักนาวต้นนี้ต้นน้อยๆแต่ว่ากระดกอยู่ มื่อนี้ก็ หลังจากชมสวนแล้วก็มาเบิ่งตัวเลขเนาะค่ะพี่น้องค่ะมีเพื่อนๆมาคอมเมนต์ ขอ ชุดวัดดวงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ชุดวัดดวงงวดที่แล้วเขาสองสามเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ชุดวัดดวงล่าง นี่ค่ะงวดที่แล้วเขาสองสาม สามสองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มา ตามต่อค่ะพี่น้องค่ะ ชุดวัดดวง เฮ็ดวิธีคำนวณให้นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะมีวิธีคำนวณให้แล้วเรียบร้อย ชุดวัดดวงล่างเมื่อวานลง ชุดนี้ ชุดนี้ก็เข้า สองสามเมื่อวาน นี่ลงชุดนี้ให้ เมื่อนี้มาเอาอีกชุดสูตรหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อนๆบอกว่าอยากได้ชุดนี้ชุดวัดดวงนะคะพี่น้องค่ะชุดวัดดวงนี้ได้มาสี่หางสี่ตัว ได้สี่ศูนย์สี่แปดแปดศูนย์แล้วก็แปดแปดด้วยค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชุดวัดดวงนี้ เป็นเพื่อนๆ แคปเอาสูตรไป ไว้ถ้าคำนวณเองเลยก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ มีวิธีให้ให้ วิธีทำให้พร้อม บ่หวงสูตรค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดปีหกเจ็ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขที่ได้มาชุดนี้เน้นล่างค่ะพี่น้องค่ะเน้นล่างกันบนเน้นล่างก็จะโอ้ยเบา ตกลาวเด้อค่ะพี่น้องขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องค่ะเน้นล่างกันบนนะคะ เลขที่ได้มาก็คือสี่ศูนย์ สี่แปด แปดศูนย์และก็แปดแปด กลับนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิกลับอยู่สามหางอีกสอง หางแปดแปดก็คือสิบ่ต้องกลับดอกตี สี่ศูนย์ศูนย์สี่ แปดสี่สี่แปด แปดศูนย์ศูนย์แปดแล้วก็แปดแปดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะนี่สูตรหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สูตรหนึ่งบนสูตรหนึ่งล่างกับบ่จักเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันสูตรข้างบนนั้นเฮ็ดลงให้เมื่อวานนี้อันนี้สูตร นี่ลงให้อีกชุดวัดดวง เพื่อนๆ เอฟ ซี เพิ่นมาคำอ่าคอมเมนต์ว่าอยากได้ชุดนี้ค่ะ เฮ็ดลงให้เลย บอรอรีค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ รีบไปหาจัดลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะก่อนมันสิเบิดก่อนมันสิอ่านก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เราก็มาอยู่กับตุกบักนาวเขาคือเก่าบักนาวมีสองต้นนะคะพี่น้องเลย คนหน่วยมันดกหลายจุดกอง เอา โฟม ค้ำไว้เอาไม้ค้ำไว้กับปนัน ข้างในเป็นมะระกอนะคะ บรรยากาศครึมๆ